กลับมาอีกแล้วครับ กับเกม ต้นไม้หมื่นปี ที่เขาคนนั้นปลูกไว้ให้ <laughs> เฮ้ย แปลกใจมากเลย คือแบบเกมมันเก่าแล้วไง ก็เลยไม่คิดว่าจะคนดูเยอะขนาดนี้ ยอดวิวถล่มทลาย ที่สุดในช่องปกติ10-20 วิว ปาไป100คุณดูอะไรกัน คุณชอบต้นไม้เหรอ เฮ้ย ผมไม่รู้เลยว่าคุณชอบดูอะไร เฮ้ย คุณชอบดูต้นไม้กันเหรอ หรือคุณชอบอะไรกัน คุณชอบซอมบี้เหรอ อยากให้ผมเล่นเกมซอมบี้ หรืออยากให้ผมเล่นเกมปลูกผัก โอเค เล่นต่อดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา สำหรับ เอ้ย เจ้า จอดำ สำหรับคนที่เขาอุตส่าห์ ทนดูคลิป เกมนี้มาเกือบ 300 วิว ไม่พูดมากเสียเวลา เริ่มต่อเลยจากคราวที่แล้ว หลังที่เราเล่นโบลิ่งกันไป ด่านต่อไปก็จะ เฮ้ย หลังจากที่เราโดนโฆษณาเข้ามาจู่โจมแบบไม่ทันคาดคิด มันมาไวมาก โอเค เริ่มเกมปลูกผักของเราต่อไป <laughs> มีให้ดูพีโอด้วยเล่นเวลา ไม่เอาง่ายไป เพิ่มเสียงหน่อยไหม 3ขีด จะได้มีเสียงในเกมบ้าง เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงท้องร้องตัวเอง อะไรกัน เห็นดอกทานตะวันแล้วมันหิว เหมือนเมล็ดทานตะวันใช่ไหม นี่มันมาแล้ว เราควรเอานี่ไปให้เขากินก่อน ชิป วันเลย ทำไงดี โอ้ ตอนนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างย่ำแย่ อันนี้ให้มันกินก่อน อันนี้คือเราเล่น โอ้ ชิปแล้ว ไม่ตายด้วย ตายได้ที่เลยครับพี่ หมอร้อง โอ้ ฉิวเฉียด เอ้า มาอีกตัวแล้ว ไม่ได้ ก้อนหินเราวางไม่สวย เราต้องวางไปข้างหน้าสุด อี เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากในการวางให้สวยงาม ปึ๊บปึ๊บก็วางดับไว้ก่อนเลย เดี๋ยวมันมาแน่ โอเคมาอีกทาง แต่เมื่อกี้ท้องร้อนจริงด้วย ไม่รู้เสียงจะเข้าเปล่า ดังมากเลยเมื่อกี้เสียงท้องร้อง ผมเพิ่งกินไปเองนะ หวังว่าทุกคนจะไม่ได้ยิน เฮ้ย ผมเข้าใจแล้ว มันคือเสียงซอมบี้ มันไม่ใช่เสียงท้องร้อนผมหรอก ทุกคนได้ยินหมดแล้วว่ามันเป็นเสียงซอมบี้ แฮ่แฮ่ เห็นไหม ยิงดังปักปักเอ้ยเจ้าไม่สวย โอ้ไม่ เตรียมชะตาขาดได้เลยไอ้หนุ่มพืชผักสวนครัว คุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง คุณไม่ควรอยู่ตรงนั้น นั่นไม่ใช่ที่ของคุณ โอ้โหใช้พั่วไป ไม่ได้อะไรคืนด้วย ปั๊บปั๊บปั๊มปั๊ม ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเค เราได้สองแถวสวยงามมาแล้ว ตอนนี้ต่อไปก็เป็นไอ้เขียวยอดนักสู้ ไอ้เขียวนั้นเป็นนักสู้ นี่ปึ๊บปั๊บ เฮ้ยไอ้นี่มันเกรียน ไอ้นี่มันเกรียน มันโดดจองแหย่งได้ ไอ้นี่มันจิงโจ้เหล็ก จิงโจ้เหล็กอะจิงโจ้เหล็ก เฮ้ย ไม่มีผีมากลางเลยนะ กลางผมไม่ได้วางอะไรกันไว้เลย นี่ที่จริงวางไว้ที่ช่องนี้ สำหรับคนที่สงสัยว่าอยากเล่นให้โหดเล่นยังไง โอ้ มาจริง ปึ๊บ มือ นิ้วมันลั่นนะครับ ขายไป มันไม่สวย คือกำแพงเราควรไว้ชั้นหน้าชั้นเดียวเว้ย ที่เหลือเป็นตัวยิงให้หมด เนี่ยชั้นกำแพงต่อมาคือเป็นระเบิดกันพลาดแบบพอกับกำแพงกันไม่พอไง ทีนี้เราก็ระเบิดยัดเลย กำแพงข้างล่างใกล้แตกแล้ว เฮ้ย โอ้ย สองรอบแล้ว เราเสียเงินฟรีไป2รอบแล้วครับ ไม่เอาขายทิ้ง ไม่สวย ไม่เก็บไว้หรอก เราก็เป็นคนอย่างนี้นะครับ คนแบบนี้นะครับ แพ้บ่อย ถึงแพ้ไม่บ่อย ไม่เคยเล่นเกมนี้ผ่านเลย จำได้ว่าเคยเล่นไปสักแป๊บนึงแล้วมันแบบ มันจัดสวยไม่ได้อะ เข้าใจป่ะ ทีนี้เลิกเล่น อ่ะ เหยียบระเบิด ตุ้ม กลายเป็นโกโก้ครัน คือใคร ชอบเล่นแบบผมก็ต้องเข้าใจอ่ะเอาระเบิดไปกินมัมมัม ได้ไปแล้ว จอมเวทน้ำแข็ง สำหรับจอมเวทน้ำแข็งเนี่ยอาจจะ โฆษณาอีกแล้ว ผมต้องขอปิดเน็ตก่อน รู้สึกว่าโฆษณามันจะเยอะมากโอเคปิดเน็ตแล้ว แล้วเราก็ได้ตัวละครใหม่มาแล้วสโนว์พรี damage ไม่ค่อยแรง แต่ว่ามันจะ slow ฝั่งตรงข้ามได้ ถือว่าใช้ได้ มาอันดับแรกเหมือนเดิมนี่ สำหรับตัวน้ำแข็งนะสำหรับความคิดผมเนี่ย คือเราต้องไว้ข้างหลังสุดก็คือแถว3ทั้งแถวเลยเว้ย เพื่อ slow ฝั่งตรงข้ามและไอ้เขียว ที่เป็นนักสู้เนี่ย ไว้ข้างหน้า ยิงมันทำ damage นี่คือแผนของเรา แผนแรกวางกำแพงไปก่อน เราจะได้มีเวลาเก็บสะสมตังค์มากขึ้น นี่แบบ step pro player ถามว่าเราควรซื้ออะไรก่อนซื้อนี่เลยนี่ ระเบิดมือ มีกำแพงแค่แตกว่ะ ให้มันกินไปก่อนให้มันกินไปก่อนเราควรรีบทำหาตังค์ให้มาก ยิ่งเรารวยก็ยิ่งดี เราไม่ต้องรีบไปสู้เรารวยก่อน เฮ้ยกดวาไม่ได้โอ้โหเกมค้าง สงสัยเพราะความจำผมแค่เต็มแล้วแน่เลย เพราะว่าผมลงคลิปรัวๆเจอ ไม่อัดคลิปรัวๆไม่ใช่ลงคลิปรัวๆเหยียบระเบิดตุ้ม คือต้องอัดคลิป ไว้เยอะแล้ว แต่ไม่มีเวลาตัด <laughs> ไม่ตัดมันดูเหมือนง่ายนะแต่โทรศัพท์ผมมันไม่ได้เจ๋งไม่ได้แบบดีขนาดนั้นไงโทรศัพท์เก่าแล้ว เวลามันจะรันจะอะไรทีมันค่อนข้างนาน โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหม ตอนตรงข้ามมันคือมันจะโดนลำแสงเอเชียของทีมเรา ปุ๊บปุ๊บ คือตอนนี้เราฟูลทีมแล้ว นี่ คือตอนนี้ผมค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะ คือแถวสวยมาก มีฟ้ากับไอ้เขียวขาดไอ้แดง ไอ้แดงที่เป็นนักซิ่งใช่ เอ้าโอ้โหวางผิดอันอีก โอ้ เราพากันได้คนเราพากันได้ เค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  โอ้กำแพงมาไม่ทันละเอาระวังทำไมอ่ะ โอ้ล้นอยู่ดีๆก็ล้นเฉย อุ้ยเขาแบบเรื่องเยอะอยู่เลย ไอ้น้ำเงิน สโล สโล สโลไลท์ สโลไลท์ ยังอยู่ในแผน จุ๊บ วางไว้สวยๆที่จริงน่าจะวางไว้ตรงกลางนะเพราะเราไม่มีอะไรกันเลย ยังไม่มีใครบุกนะ ปึ๊บ ตรงกลางไม่มีใครบุกแล้วอะ สองรอบแล้วนะมีใครสังเกตไหม อ่ะไฟฟ้าครบแล้ว ทีนี้ต่อไปจะเป็นในเขียวกับกำแพง แล้วก็ระเบิด ที่อาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อ ปึ๊บ แต่กำแพงกับไอ้ระเบิดเนี่ยค่อนข้างจะใกล้ครบแล้วนะ เหลือแค่เขียวนี่ที่มันต้องซื้อเยอะเลย กำแพงครบเสร็จไปหนึ่งภารกิจแถวที่แสนสวยงาม ตุ๊บตาบปุ๊บปั๊บ เฮ้ยเขียวไม่เอาแล้วไอ้ฟ้าไม่เอาแล้ว นี่ระเบิดนี่ขาดอันเดียวเองนะระเบิดนั้นสวยแล้ว อ้าวไม่จิบแล้วจิบแล้วจิบแล้วครับ จิบแล้วครับเขาเหยียบเขาโดนลงมา แล้วคือระเบิดเรายังไม่พร้อมทำงานเลย เรารวยมาก เรารวยมากเอาระเบิดยัดเลย ปาบ โดนตัวเดียว100 กว่าบาทโคตรจะไม่คุ้ม เฮ้ยกำแพงแตกแล้ว ขอตั้งหน่อยครับพี่ขอตั้งหน่อย นี่ ยังไม่มีตาไหนเราไอ้เขียวเต็มเลยนะ รู้สึกจะจบก่อน หมอทหารเราตีเบาๆหน่อยต้นไม้เรา ต้นไม้ที่เราปลูก ไม่โตเป็นหมื่นปี อยู่ยงคงพันแข็งแรงเหลือเกิน โอ้โหเรียบร้อยเป็นโกขันหมดโดนมา นี่ สีฟ้าที่ไม่ใช้บ่อยก็นั่นแหละเนาะ มันเบา สีเขียวดีกว่า สีเขียวมันแรงเพราะมันเป็นนักซิ่ง ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งหรือนักสู้วะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวนั่นเป็นนักซิ่ง ไอ้เขียวเป็นนักซิ่งโอเค ไอ้เขียวเป็นนักซิ่ง เฮ้ยรอบนี้เวฟนานมากเลยเว้ย มีแนวโน้มนั่นเนี่ยที่เราจะแบบซื้อได้ของตันน่ะ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้โอ้โหชอบเลยชอบเลย โอ้โหโดกันจงเหย่งเลย โดกันเป็นจิงโจ้เลยทีเดียว ปั๊บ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 เอ้าไปวางไว้ข้างล่างเฉยโคตรมั่ว ผีอยู่กลางวางข้างล่าง เดี๋ยวตันซื้อระเบิดไปตังจะหมดฮะ กำแพงยังเหลืออยู่ตอนนี้เงินเหลือ เอาระเบิดยัดก็ได้นะที่จริง อ่ะระเบิด ตุ้ม โคตรไม่คุ้มเลย สวยงาม ถึงแม้จะไม่ perfect แต่เอ้ยกำแพงแตก ถึงจะไม่ perfect แต่ผมว่าโอเคแล้ว ขาดแค่ระเบิดตอนนั้นตอนนี้ โอ้ต้นไม้กินคน ได้ตัวละครใหม่ที่ตาบอดทุกรอบ คือเมื่อกี้เว้ย <laughs> ระหว่างที่ผมตาบอดกับ การได้ตัวละครใหม่ แม่ง <laughs> มีเกมมาโฆษณาเว้ย โฆษณามาได้ไงก็ไม่รู้คือผมปิดเน็ตแล้ว เดี๋ยวนี้โฆษณาออฟไลน์ก็มา โคตรโหด วันนี้เราเล่นไปได้แค่3ด่าน เล่นไป2ด่านเองนี่ว่า ทั้งอีกตาเลยแล้วกัน เล่นไปได้แค่2ด่านเองวันนี้เราเล่นกันช้ามาก เฮ้ยเราเลือดฮีโร่ได้แล้ว เลือดฮีโร่อะไรเลือดพืชได้แล้ว ปึ๊บ เราต้องมี นี่ไอ้ตัวก่อนหลัง นี่เรามาเป็นช่อง3อันนี้ช่องถมเท นี้ก่อนลอง คิดว่าระเบิดผมว่าอาจจะไม่ได้ใช้ ใช้เป็นกำแพงแล้วก็ระเบิด ทำแซม ตามนี้ รู้สึกเลือดพืชได้น้อยจัง ตามแผนเดิม เริ่มจากการปลูกเมล็ดทานตะวัน เพราะว่า แฮมมาแฮมแม่แฮมทาโร่ อะไรครับเนี่ย อุ้ย กดโดนพวกเกือบโดนต้นไม้ โอ้กดผิดแย่แล้วกำแพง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 มาโอ้ ไม่ได้กดผิดหรอก อยากได้ตังค์ อยากได้ตังค์เนี่ยเดี๋ยวมันลนนะมันอยากรวย ให้มันกินรอเราไปก่อน เฮ้ยชิบหายแล้วมันมาสอนตำแหน่ง ทำไงดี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  เอา100 บาทไปก่อนเอา100 บาทไปก่อน กำแพงมาแล้วไว้ตรงนู้นต่อโอเค โอ้ เอา หลุดเดี่ยวมาแล้วแล้วตามไม่มีเลย ปึ๊บ ตอนนี้ค่อนข้างเริ่มมาด้วยความขรุขระ ถึงจะขรุขระแต่เราก็ยังไหวอยู่เฮ้ยยามพื้นยามพื้น เอาตังก่อนเอาตังก่อนเราวางกำแพงกันได้ กำแพงเรายังแข็งแกร่ง ปึ๊บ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 หม่ำเลยหนุ่มงับเอาให้ นี่ล่ะเจอมาม่า เจอหม่ำเขาให้เรียบร้อยอร่อยเหรอ ต้นไม้กินคนต้นไม้กินคนเนี่ยต้นไม้กินคนจริง กำแพงสวย ผมแม่งเก่งเกินว่ะ เฮ้ยเราลืม โชว์น้ำแข็งเลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ น้ำแข็งไว้ตรงข้างล่าง โอ้ยตรงกลาง ท้องสองตึงเกินโอ้โห มัมมัมหน่อยครับ มันค่อนข้างโหดนะไอ้ต้นไม้กินคนเนี่ย มันกินได้ทุกตัวเลยอะแล้วมันบอกว่าอร่อยเหาะ วางกำแพงกันเขาไว้หน่อย ก็คือเราไม่มีใครกินละ โอ้ข้างบนข้างบนข้างบนขอตั้งหน่อยครับ ขอมาได้แทนตะวันหน่อยครับนี่ให้ไป โดนกินไปแล้วหนึ่งตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้นไม้กินคน ไว้ไหนดีอะ ไว้ขั้นตรงนี้แล้วกันปึ๊บ มัมมัม งับเข้าให้ วางกำแพงกันไว้เพราะว่ามันกินไปแล้วไง มันกินแล้วมันต้องรอย่อยด้วย เหมือนคุณนะครับคุณกินข้าวคุณรอย่อยไหมล่ะก็ต้องรอ ประเด็นคือตัวนี้น่ากลัวว่ะ กันเหนียวกันเหนียวไว้กัน เฮ้ยก็เจอบอลแล้ว โอ้เว็บใหญ่มาแล้ว รอบนี้คือเราไม่มีการเก็บตันเลย เราเก็บตันไม่ทันเลย หรือว่าใช้เงินเปลืองวะ ยุคนี้เรามายิงคนได้ครับ สวยๆเลย สวยๆเลย มันยืนซ้อนกันมันกินเดียวสองตัวได้ปะวะ ปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ มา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  มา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 ขอมับทีนึงมับทีนึงมับ โอ้ มันกินได้หลายตัวมันกินเป็นช่องนะ มันไม่ได้กินแค่ตัวเดียว มัมมัมถึงเวลามัมมัมแล้วจ้า ผ่านไปหนึ่งด่าน ตาบอดตาบอดแล้ว อย่างนี้ต้องใส่แว่น แว่น แว่น แว่น